ค่ะก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆป.3 ทุกคน ก็มาเข้าสู่บทเรียนต่อไปนะคะของครูดานะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของอากาศไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูดาจะมาทบทวนนะคะ เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศนะคะ บางครั้งนะคะในอากาศ มีส่วนประกอบต่างๆที่เราเรียนไปนะคะ ก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ แก๊ส ออกซิเจนนะคะ ส่วนประกอบอื่นๆ รวมทั้งแก๊สไนโตรเจนนะคะ สิ่งเหล่านี้ถ้ามีในปริมาณที่พอเหมาะก็จะปลอดภัยนะคะ ดีต่อสุขภาพ เราก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ตามปกตินะคะ ทั้งมนุษย์และสัตว์ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งองค์ประกอบของอากาศเปลี่ยนแปลง มีอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปนะคะ อย่างเช่น มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เยอะเกินไปในอากาศ ก็จะส่งผลเสียนะคะ ทีนี้ถ้า แก๊สที่ไม่เป็นพิษเยอะขึ้นก็ไม่เป็นไรเราก็รอดไปนะคะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ มีภาวะทางอากาศภาวะ ที่มีอัตราส่วนองค์ประกอบของทางอากาศที่เป็นอันตรายต่อเราเพิ่มขึ้น อย่างเช่น มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลเสียนะคะ ต่อเราต่อสุขภาพนะคะ ทีนี้วันนี้เด็กๆมาดูข่าวนี้นะคะ ภัยมืดจากมลพิษทางอากาศโดยผดุงจิตเจือจุนนะคะ ข่าวจากหนังสือพิมพ์นะคะ ข่าวจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์นะครูดาเปิดดูนะคะ วันนี้ ข่าวเด่นวันนี้นะคะ จากมติชนออนไลน์นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะว่าเป็นข่าวภาวะนะคะภัยมืดจากมลพิษทางอากาศ เนี่ยเราก็เห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ ในโทรทัศน์หรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่า วิสัยทัศน์ในการมองเห็นไม่แจ่มชัดขมุกขมัวนะคะ บางครั้งไม่ใช่มันไม่ได้เป็นไอน้ำมันไม่ได้เป็นหมอกตามที่เรา คิดกัน เราดีใจเอ๊ะวันนี้อากาศ ขมุกขมัวนะคะ แต่ที่จริงแล้วเฮ้ยเป็นแก๊สพิษนะคะ ความสกปรกของอากาศนะคะ ภัยมลพิษทางอากาศเนี่ย มักจะพบในเมืองใหญ่หรือเมืองหลวง บ้านเรานี่โชคดีนะคะ ทีมงานกรุงชิงยกมือขึ้น ยินดีด้วยนะคะ นักเรียนเนี่ยเป็นกลุ่มที่อากาศบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะคะ กลุ่มท่าสูงอยู่ริมทะเลก็อากาศดีนะคะ หรือท่าศาลารอบๆโรงเรียนท่าศาลาก็อากาศดีนะคะ ไม่ถึงกับแย่เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีรถติดอะไรมากมายนะคะ แต่คนที่อยู่ในข่าวนะคะภัยมืดจากมลพิษทางอากาศตรงนี้นะคะ เป็นกลุ่มคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ หรือในสถานที่ที่ มีภาวะของส่วนประกอบของอากาศเนี่ยเยอะเกินปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ วันนี้ครูดาจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องมลพิษทางอากาศนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะคะ คลิปนี้เด็กๆสามารถไปเปิดดูได้อีกครั้งนะคะ เข้าไปใน YouTube และพิมพ์ว่ามลพิษจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง หรือมลพิษทางอากาศ ก็จะมาเจอคลิปที่มีชื่อว่า Air pollution นะคะ มลพิษทางอากาศ นี่นะคะ มลพิษทางอากาศ ไปดูได้เลยนะคะ เป็นคลิป วิดีโอสั้นๆ
Air pollution มลพิษทางอากาศ คือ การเกิดฝุ่นละออง โมเลกุลชีวภาพ หรือวัตถุอันตรายชนิดอื่น ๆ ในชั้นบรรยากาศของโลก ซึ่งเป็นสาเหตุของโรค การเสียชีวิตของมนุษย์ และทำลายสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ในปัจจุบัน ประเทศไทยได้ประสบปัญหาด้านมลพิษทางอากาศเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิดฝุ่น PM 2.5 สาเหตุการเกิดมลพิษทางอากาศมีดังนี้ 1. เกิดจากการใช้ยานพาหนะ ปัญหานี้เป็นมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการจราจรเป็นสำคัญ ซึ่งก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน สารประกอบไฮโดรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ รวมทั้งฝุ่นละอองขนาดเล็ก และสารตะกั่ว 2. จากโรงงานอุตสาหกรรม มลพิษทางอากาศจากแหล่งกำเนิดอุตสาหกรรม โดยส่วนมากเกิดจากกระบวนการผลิต เช่น จากการระเหยของก๊าซบางชนิด ซึ่งเกิดจากขยะมูลฝอยและของเสีย ซึ่งเชื้อเพลิงที่นำมาใช้ในการเผาไหม้ และในกระบวนการผลิตนั้นมีอยู่ 3 ประเภทใหญ่ ๆ คือ เชื้อเพลิงที่เป็นของแข็ง เชื้อเพลิงที่เป็นของเหลว และเชื้อเพลิงที่เป็นก๊าซ และสิ่งที่ตามมาจากแหล่งกำเนิดดังกล่าว คือ สารมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการเผาไหม้ชนิดต่างๆ ได้แก่ ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ฝุ่นละออง ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจน 3. การเผาขยะมูลฝอย ประชาชนในเขตพื้นที่ชนบทส่วนมาก นิยมการเผาขยะที่บ้านมากกว่าให้รถจากเทศบาลมาเก็บขยะ ซึ่งการเผาเหล่านี้ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศได้เช่นกัน
เยอะแยะเลยนะคะ
4. การเผาพื้นที่ทำการเกษตร การเผาพื้นที่ทำการเกษตร เป็นแหล่งมลพิษที่สำคัญ ที่ก่อให้เกิดหมอกควัน ฝุ่นละออง เถ้า และเขม่าวควันระบายสู่ชั้นบรรยากาศ ส่งผลให้เกิดปัญหาหมอกควันคลุมประเทศไทย มีผลกระทบต่อสุขภาพ อนามัย ของประชาชน และเศรษฐกิจของประเทศไทย และยังส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาชีพเกษตรกร นอกจากนี้มลพิษทางอากาศยังเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เช่น ฝุ่นละอองจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ได้แก่ พายุ และไฟป่า ผลกระทบของมลพิษทางอากาศ มลพิษทางอากาศทำลายสุขภาพ อากาศเสียจะทำให้เกิดโรค แพ้อากาศ โรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับการไหลเวียนของโลหิต ผลที่เกิดในระยะยาวอาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ มลพิษทางอากาศสามารถทำลายสิ่งก่อสร้าง และของเครื่องใช้ โดยเฉพาะสิ่งก่อสร้างที่ทำด้วยโลหะ ทำให้เกิดการสึกกร่อน ทำให้หนังสือและศิลปกรรมต่างๆเสียหาย และทัศนวิสัยแย่ลง ก่อให้เกิดอุบัติเหตุในชั้นบรรยากาศ ท้องถนนและท้องน้ำ วิธีการลดและป้องกันการเกิดมลพิษทางอากาศ มีดังนี้ค่ะ เลือกซื้อรถยนต์ที่มีขนาดเหมาะสมกับขนาดครอบครัว และประโยชน์ในการใช้งาน รวมทั้งเลือกรุ่นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด เพื่อโลกและเพื่อตัวคุณเอง เลือกเติมน้ำมันชีวภาพ เช่น ไบโอดีเซล เอทานอล เพื่อลดการใช้พลังงานประเภทน้ำมัน นอกจากเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังประหยัดเพราะมีราคาถูกอีกด้วย เลือกใช้รถโดยสารประจำทาง หรือใช้รถจักรยานแทนการใช้รถยนต์ส่วนตัว หากเดินทางในระยะใกล้ๆ ปลูกต้นไม้ เพราะต้นไม้สามารถดูดซึมก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ได้ และต้นไม้ยังให้ร่มเงา ให้ความร่มรื่น หากไม่มีพื้นที่ในการปลูก ก็สามารถปลูกต้นไม้ใส่กระถาง โดยปลูกให้เป็นดอกไม้ประดับได้เช่นกัน งดการเผาขยะมูลฝอย เปลี่ยนเป็นการฝังกลบ หรือนำไปทำเป็นปุ๋ยแทน งดการเผาพื้นที่ทำการเกษตร เปลี่ยนเป็นการไถกลบตอซังข้าว ใบอ้อย หรือเศษซากพืช เพื่อช่วยเพิ่มความสมดุล และคืนชีวิตให้กับดิน วิธีลดมลพิษทางอากาศทำได้หลายวิธีด้วยกัน แนวทางการลดมลพิษทางอากาศด้วยตัวของเราเอง นอกจากจะทำให้มลพิษลดลงแล้ว การปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนรู้ถึงผลกระทบจากมลภาวะที่เป็นพิษที่เกิดจากการกระทำของตนเอง ยังเป็นการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนได้อีกด้วย รักโลก รักอากาศ เท่ากับรักตัวเอง
รักโลกรักอากาศเท่ากับรักตัวเองนะคะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เด็กๆคนไหนนะคะ อยากดูซ้ำย้ำนะคะ ก็ไปได้นะคะที่ YouTube นะคะ ช่อง YouTube และ พิมพ์คำว่ามลพิษจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงก็ได้นะคะ แล้วก็จะมาเจอตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องของมลพิษทางอากาศ air pollution นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ เจ้าของเว็บไซต์ที่รังสรรค์สื่อดีๆตรงนี้ออกมานะคะ เด็กๆก็ไปดูได้ครูดาเนี่ยจะเป็นผู้รวบรวมคัดสรรสื่อออนไลน์นะคะ มาให้เด็กๆ และเด็กๆก็ไปสานต่อได้เลยนะลูก ไม่จำเป็นว่าต้องดูจาก คลิปที่ครูดาถ่ายวิดีโอให้ตรงนี้นะคะ บางครั้งไม่ชัด นักเรียนก็ไปดูซ้ำได้อีกรอบนะคะ ก็มลพิษทางอากาศนะคะ เป็นภาวะที่อากาศเนี่ยมีองค์ประกอบบางส่วนมากเกินไปนะคะ และองค์ประกอบที่เพิ่มขึ้นมานั้นน่ะ เป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ หรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสัตว์หรือพืชนะคะ ซึ่งรายละเอียดย่อยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มเติมก็อยู่ในหนังสือหน้า 15 นะคะ มลพิษทางอากาศเนี่ยนะคะเกิดจากน้ำมือของมนุษย์และเกิดจากธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็เคยทำ mind mapping กันไปแล้วนะคะ แผนผังความคิดนะคะมาดูนะคะวันนี้ มาดูกรณีที่เกิดจากน้ำมือมนุษย์นะคะ อย่างเช่น การเผาป่านะคะ การเผาป่า การควันจากโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ เห็นนะคะดูข่าวนี้นะลูกนะ
นี่เป็นภาพสดจากกล้อง Tower Cam ของช่อง 3 แต่ที่น่าเป็นห่วงคือฮะ
ขออนุญาตเอียงกล้องนะคะเพื่อจะเห็นชัดๆ
ชาวเหนืออยู่กันอย่างไร แม่ฮ่องสอนเช้านี้ 315 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งค่ามาตรฐาน 50 นะฮะ เชียงใหม่ 168 เลย 133 พะเยา 110 และจังหวัดแพร่ 104 ค่ามาตรฐาน 50
ค่ามาตรฐานแค่ 50 นะคะแต่
เชียงใหม่เช้านี้เนี่ย บ่นกันอุบเลยนะฮะ
ภาวะฝุ่นตอนนี้นะคะ
วิกฤตมลพิษทางอากาศครับ เกิดจากไฟป่า
300 กว่านะ เวลามีช่วงการเผาป่าแบบนี้
ที่เลยฮะ ที่เลยเนี่ยไฟป่าที่ภูคลั่งกับภูเรือ 500 ไร่เข้าไปแล้ว
เสียดายนะลูกนะ
ส่วนที่ลำปาง
ต้นไม้กว่าจะโตแต่ละต้นโอ้โห
ไฟป่าลามเข้าไปในวัดถ้ำผากล้วยฮะ
บางทีมนุษย์นะคะก็
เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือไปดับไฟไม่ต่ำกว่า 20ไร่นะฮะ
ไปทำลายสิ่งเหล่านี้และทำให้เกิดมลพิษนะคะ
นอกจากนี้ที่ลำปางยังมีไฟไหม้ข้างถนนลามไปหลายสิบไร่ฝีมือจากคนทิ้งก้นบุหรี่
นี่นะคะเป็น ฝีมือมนุษย์นะคะ จากการทิ้งก้นบุหรี่นะลูกนะ
ข้างถนนฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้เกิด PM 2.5 เป็นห่วงชาวเหนือนะครับ อยู่กันอย่างไรครับในภาวะแบบนี้
มาดูต่อนะคะ อันนี้เป็นสาเหตุนะคะ การเกิดมลพิษทางอากาศที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ ก็คือภูเขาไฟระเบิด นะคะ ก็ไปดูได้จาก YouTube นะคะ ถ้าใครอยากดูเพื่อความตื่นเต้นเพิ่มเติมนะคะ ภูเขาไฟระเบิดเนี่ยจะปล่อยแก๊สพิษออกมาเยอะนะคะ อย่างเช่นก๊าซซัลเฟอร์นะคะ เป็นพวกกำมะถันนะคะ เมื่อไปผสมในปอดของเรานะคะ ก็ จะทำให้เกิดกรดกัดกร่อน นะอวัยวะภายในนะครับ ก็เป็นอันตราย นะคะ นี่เกิดจากฝีมือของธรรมชาติ อันนี้เราควบคุมไม่ได้ แต่ฝีมือมนุษย์เนี่ยเราควบคุมได้นะลูกนะ โดยการที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อันนี้มาดูซิเป็นคลิป สาเหตุหลักของ PM 2.5 ที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม โอ้ สงสารจัง เดี๋ยว Kru-Da จะขยายให้ดูนะคะ พื้นที่โรงงานอุตสาหกรรม พื้นที่ที่ไม่ปลอดภัย โอ้ มลพิษจากโรงงานกำลังคุกคามชุมชน สระบุรีระยองปราจีนบุรีตอนนี้นะคะ เต็มไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรมนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีโควิดมาเบรกไว้นะ ก็ถือว่าเป็นการล้างฟอกอากาศใช้ได้เหมือนกันนะ เขาได้หยุดกิจกรรมต่างๆลงนะคะ โรงเรียนในมาบตาพุธถูกปิดตัว มลพิษทางอากาศสูง
ตอนนี้เนี่ย
นักเรียนเป็นลมอาเจียนล้มป่วย
นักเรียนหรือครูบาอาจารย์หรือบุคลากรใน
โอ้โห สงสารจัง
โรงเรียนนะครับ เจ็บป่วยวิงเวียนศีรษะฮะเป็นลม
เรานี่โชคดีนะลูกนะ สระบุรีมลพิษรุนแรงความเข้มข้นเฉลี่ยสูงสุดในไทย โอ้โห นี่นะคะ เป็นตัวอย่าง นะคะ รายเดือนในปี 2559 มีฝุ่นพิษเยอะมากที่สระบุรีนะ โอ้ คิดแล้วแสบปอดแทนเลยนะคะ เราไม่เอาโรงไฟฟ้า เราไม่เอาฝุ่นละออง เนี่ยนะ ชาวบ้านก็ไม่มีทางเลือกนะลูกนะ สงสารเนาะ มีฝุ่นออกมาจากโรงงานน้ำตาล โอ้โห ดูขนาดเข้าไปถ่ายวิดีโอยังเบลอขนาดนี้เลยนะคะ เห็นไหมมีฝุ่นติดอยู่ตามระเบียงบ้านเต็มไปหมดเลย นี่คือผลกระทบจากโรงงานอุตสาหกรรมนะลูกนะ
จะมาเปียกๆเป็นก้อนๆเลยนั่นแหละก็เลยเราชาวบ้านเลยตั้งชื่อมันเป็นหิมะ บางทีมาเป็นลูกๆเลยหมุนหมุนหมุนอย่างในคลิปที่เห็นนะก็จะลอยมาเลยนะ ลอยมาเลย มาเป็นปุ่นมาเลย
โอ้โห ในบ้านบนที่นอนในอาหารไม่สามารถอยู่ บนชั้นสองของบ้านได้ โอ้โห
ผมมองไม่เห็นก็ไปจับอะไรขันน้ำหรือชามข้าวอะไรก็ฝุ่นละอองทั้งนั้นนะครับ
ขันน้ำชาวข้าว
เป็นกันทุกคนเด็กๆเล็กๆก็เป็น
สงสารมากเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหวัดเรื้อรัง
เรานี่โชคดีนะลูกนะ หนักมาก นะ หดหูใจนะลูกนะ โอเคนะ เดี๋ยวใครอยากดูต่อนะคะ คลิปเหล่านี้ก็ตามได้นะคะ ธาตุหลัก สาเหตุหลักของมลพิษทางอากาศนะคะ ชีวิตคนหรือผลประโยชน์เนี่ยเนาะ นะคะ ค่ะก็มลพิษทางอากาศนะคะเกิดจากทั้งธรรมชาติและมนุษย์นะคะแต่ส่วนมากมนุษย์เนี่ยจะทำลายตัวเองซะเยอะนะลูกนะ นะคะเด็กๆก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับผลกระทบของมลพิษนะคะที่อันตรายต่อคนยังไงนะคะไม่ดีต่อระบบหายใจ นะคะต่อระบบทางเดินหายใจการมองเห็นก็ไม่ดีบางครั้งมีฝุ่นเยอะไปก็จะทำให้การขับรถราลำบากและอาจจะเกิดอุบัติเหตุนะคะกับสัตว์ก็จะทำให้ร่างกายของสัตว์บางชนิดเนี่ยผิดปกติ นะคะ ผิดปกติแล้วอาจจะเกิด พิการหรือไม่สบายนะคะ ต่อทรัพย์สินนะคะเสียหายทำให้ทรัพย์สินเสียหายอย่างเช่นฝุ่นเนี่ยไปเกาะนะคะฝุ่นชนิดไหนที่มันมีสารขององค์ประกอบของซัลเฟอร์หรือส่วนประกอบที่ก่อให้เกิดกรดเมื่อผสมกับน้ำฝนเนี่ยก็จะทำให้อาคารเนี่ยผุกร่อนง่ายนะคะสกปรกแล้วก็เสื่อมสภาพเร็ว นะคะส่วนแนวทางการป้องกันเราก็ได้ดูในคลิปไปเมื่อกี้นะคะหลักๆเลยก็คือเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันที่จะลดนะคะการใช้ผลิตภัณฑ์ที่ ก่อให้เกิดมลพิษนะคะอย่างเช่นเราใช้ถุงพลาสติกใช้โฟมก็จะส่งผลให้สิ่งที่ตามมาคือเราต้องไปเผาพอเราเผาปุ๊บ มลพิษทางอากาศก็เกิดขึ้นมาเป็นแก๊สพิษด้วยนะคะ การไม่เผาขยะนะคะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ก่อให้เกิดแก๊สพิษนะคะ ให้ดีเราก็ใช้ยานพาหนะที่ ลดการปล่อยแก๊สอย่างเช่นจักรยานหรือถ้าตรงไหนใกล้ๆเดินได้ก็เดินนะคะไปไหนก็ไปด้วยกันรถคันเดียวกันไม่ใช่ว่าบ้านหนึ่ง5คนไป5คันอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ท้ายสุดแล้วก็คือการร่วมด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้เป็นตัวช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะในการฟอกอากาศในชุมชนของเราให้บริสุทธิ์ นะคะและอาจจะมีการใช้พลังงานทดแทนอย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมนะคะแทนพลังงานไฟฟ้า การที่เราใช้พลังงานอย่างประหยัดก็เป็นการช่วยลดมลพิษ อีกทางออกหนึ่งนะคะเป็นทางอ้อมนะคะ ในการช่วยลดมลพิษนะคะ ก็วันนี้นะคะ จากเรื่องมลพิษทางอากาศเนี่ยนักเรียนสามารถมาทำแบบฝึกหัดหน้า 20 อีกเช่นเคยนะคะ เขาให้เขียนอธิบายความสำคัญของอากาศลงในสมุดหน้านี้นักเรียนไม่ต้องลอกโจทย์นะคะนักเรียนลอกแค่ว่าข้อ2ดูภาพแล้วเขียนความอธิบายความสำคัญของอากาศลงในสมุดแต่ภาพในข้อ1 2 3 4เหล่านี้นะคะไม่ต้องวาดลงไปนักเรียนแค่บอกว่า1ตอบ2ตอบ3ตอบ4ตอบอย่างเช่นข้อ1เป็นไงคะ ข้อ1เป็นภาพความสำคัญของอากาศที่มีต่ออะไรเอ่ยเนี่ยสีเขียวๆเนี่ย สีเขียวๆนี้เขาใช้อากาศทำอะไรนักเรียนเขียนอธิบายมา อันนี้ ผู้หญิงคนนี้เขาใช้อากาศใช้ประโยชน์จากอากาศยังไงนะคะไฟเนี่ยติดได้ยังไงเพราะอะไรนะ คะแล้ววัวนะคะวัวฝูงเนี้ยเขาใช้ประโยชน์จากอากาศอย่างไรนะคะเนี่ยนักเรียนสามารถตอบคำถามตรงนี้ได้นะคะ ต่อไปคำถาม ข้อ 3 ใหญ่นะคะ ข้อ 3 ใหญ่เนี่ยให้ลอกโจทย์ย่อยไปด้วยนะคะ ให้ลอกว่า 1 มลพิษทางอากาศเกิดจากสาเหตุใดบ้างคะเราดูคลิปไปแล้ว ในหนังสือก็มีเพิ่มเติมนะคะ ข้อ 2 มลพิษทางอากาศส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไรบอกมา 3 ข้อเนี่ยนะในคลิปก็มีในหนังสือก็มีว่า ส่งผลกระทบยังไงบ้างนะคะอยู่คำตอบอยู่หน้า 16 นะคะ เราสามารถไปค้นคว้าได้ นะคะ ต่อไปในชีวิตประจำวันขอโทษค่ะ ข้อ 3 การปลูกต้นไม้ทำให้อากาศบริสุทธิ์หรือไม่ คิดเขียนมานะคะ นักเรียนคิดอย่างไร ข้อ 4 ในชีวิตประจำวันนักเรียนมีส่วนช่วยลดมลพิษทางอากาศยังไงบ้างเนี่ยนะคะ ในการปฏิบัติในการลดมลพิษเหล่านี้เนี่ย นะคะ นักเรียนได้ปฏิบัติจริงกี่ข้ออย่างไรบ้างก็อธิบายมาได้นะคะ คุณครูก็ขอจบนะคะ เรื่องเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศนะคะสำหรับนักเรียน ได้ศึกษาเพิ่มเติมเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาเจอในเรื่องอะไรนั้นก็ให้เด็กๆรอติดตามนะคะ กล้องอาจจะสั่นบ้างนะคะ เพราะครูดาเนี่ยถือเพื่อจะได้ ถ่ายไปยังหน้าจอที่เป็นสื่อการสอนถ่ายมายังหนังสือนะคะ รวมทั้งตัวครูดาเองนะคะ ก็อาจจะสั่นบ้างพลิกหัวพลิกหาง ตั้งบ้างนอนบ้างก็เพื่อความชัดในการรับชมนะคะ ก็ขอบคุณเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านที่ตั้งใจนะคะ และช่วยกันนะคะ พยุงการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนเราของตัวนักเรียน ช่วยเหลือกันระหว่างคุณครูนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ก็ต้องช่วยกันต่อไปนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัย นะคะ ล้างมือทุกครั้งล้างมือบ่อยๆ อย่าลืมนะคะ ด้วยความห่วงใยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ